หุ้นฮาลาลคืออะไร เข้าใจจบใน หนึ่ง นาที หุ้นฮาลาลก็คือหุ้นของบริษัทที่ทำธุรกิจสอดคล้องกับหลักชาริอะห์ของศาสนาอิสลาม หลักๆ ก็คือบริษัทเนี่ยต้องไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือว่าสิ่งต้องห้ามต่างๆนะครับ เช่นสุราการพนัน หมู่อาวุธ หรือว่าสิ่งบันเทิง หรือแม้แต่ธุรกิจที่พึ่งรายได้หลักจากดอกเบี้ย อย่างกลุ่มธนาคารนะแล้วก็ประกัน แล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยก็ต้องมาจากการเติบโตของกิจการจริงๆ ไม่ใช่การเก็งกำไรเกินไป นอกจากประเภทธุรกิจแล้วโครงสร้างการเงินก็ต้องผ่านเกณฑ์ชาริอะห์ด้วยเหมือนกันครับ เช่นหนี้สินต่อทรัพย์สินเนี่ยต้องไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับหุ้นฮาลาลเนี่ยก็คล้ายกับการลงทุนแบบ อี เอส จี เลย ก็คือเน้นธุรกิจที่ดีโปร่งใสมีประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ยั่งยืนในระยะยาว ที่เราเห็นบนโซเชียลนะครับที่ยิง ad แล้วก็บอกว่าลงทุนหุ้นฮาลาลการันตีผลตอบแทน ลงทุนเท่านี้จะได้กำไรเท่านั้นเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับอันนั้นคือมิจฉาชีพ แต่ถ้าอยากลงทุนจริงๆเนี่ยก็ต้องซื้อผ่านบลหรือโบรกเกอร์ที่อยู่ภายใต้การกำกับของกลตไทยเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นแอปดามนะครับของธนาคารเกียรตินาคินภัทรอยู่ภายใต้การดูแลของกลตแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทย น่าเชื่อถือแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับ ในดามเนี่ยมีทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอกให้เลือกนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าหุ้นตัวไหนจัดเป็นหุ้นฮาลาลบ้าง ข้อดีคือในดามเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อหุ้นเต็มหน่วยนะครับ เราสามารถลงทุนหุ้นนอกได้ด้วยเงินเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น อย่างในพอร์ตผมเองเนี่ยก็มีหุ้นเมกาที่ฮาลาลด้วยเหมือนกัน เช่น Apple แล้วก็ Nvidia จริงๆแล้วเนี่ยยังมีฟีเจอร์อีกหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า ใครอยากรู้เรื่องไหนเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แอปดามเนี่ยโหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับ หรือจะเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมก็ได้ครับ